ถ้ามาวัดน้ำจั้นแห่งนี้นะอย่าลืมมาโบสถ์ที่นี่ วันนี้เรามาอยู่ที่วัดน้ำจั้นนะคะอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีค่ะ ที่วัดแห่งนี้นะคะ มีเรื่องราวให้เราได้รู้มากมายนะคะ
เมื่อก่อนเป็นโบสถ์มหาอุดทำสังฆกรรม ทั้งในเรื่องของการบวชพระทั้งในเรื่องของการ สวด ยติกฐิน แต่ตอนนี้ช่วงปีพุทธศักราช2517 ก็ได้สวดถอดสวดถอนเพื่อไปสร้างอุโบสถหลังใหม่ปี 2517 อยู่ฝั่งโน้นที่ญาติโยมได้ติดตามไปแล้ว ตรงนี้ความเป็นไปเป็นมาของวิหารอุโบสถหลังเก่าหลังนี้ก็เป็นวิหารอุโบสถหินโบราณ ซึ่งชุมชนชาวบ้านน้ำจั้นสมัยก่อนนั้นเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เป็นหัวโบราณ ซึ่งที่ญาติโยมเห็นติดกันอยู่ตรงนี้เนาะติดกันอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น หิน ที่ผู้เฒ่าผู้แก่ได้เก็บมาจากบนเขา
ค่ะ
แล้วก็ส่วนที่เหนียวเหนียวที่เราบอกว่าคล้ายๆปูนนี่ไม่ใช่ปูนนะคุณโยม อันนี้ทำมาจากเป็นคนผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนตั้งแต่200กว่าปี ท่านจะนำทรายเมื่อก่อนเป็นทรายนะทางเกวียนทางทราย
ค่ะ
แล้วก็นำน้ำผึ้งเมื่อก่อนน้ำผึ้งเยอะบนป่า
โอ้โห
แล้วก็นำกล้วยเมื่อก่อนก็ปลูกกล้วยเยอะก็จะมาบดเข้ากัน
ค่ะ
แล้วมาทำเป็นคล้ายๆปูนสมัยปัจจุบันนี้
โอ้โห
แต่สมัยก่อนใช้แบบพวก
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ภูมิปัญญาชาวบ้านเพราะเมื่อก่อนไม่มีวัตถุแบบสมัยนี้
โอ้โห สุดยอดเลย ค่ะ
แต่ภูมิปัญญาของคนสมัยก่อนนี้ฉลาดมากนะคุณโยมเนาะแล้วก็ติดได้แน่นด้วย
เออ
ติดแน่น แล้วก็ ข้างๆนี่มันจะเป็นฟันเมื่อก่อนมันมีเสือเยอะ ฟันเสือเนี่ยตรงนี้ที่เขาอุดไว้แต่คนเอามาถอดเอาไปหมดแล้ว เมื่อก่อนไม่มีค่อยมีใครดูแล เมื่อก่อนอาตมาก็เพิ่งมาอยู่ที่นี่ช่วงปี 2553 มาเป็นเจ้าอาวาสที่นี่
เป็นฟันเสือ
ใช่ฟันเสือที่เขาอุดไว้ เพื่อที่จะให้มันเพิ่มความขลังด้านในยิ่งเยอะประมาณนี้
ค่ะ
นี่ก็คือเป็นหินโบราณที่มีหนึ่งเดียวในประเทศไทยก็ว่าได้หนึ่งเดียวในจังหวัดลพบุรีก็ว่าได้นะคุณโยมเขาเรียกว่าหินอุโบสถหินโบราณ วัดน้ำจั้นตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ส่วนด้านในนั้นก็จะประดิษฐสถานหลวงพ่อดำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นปรางประธานพร เป็นปรางประธานพร หรือว่าปรางสะดุ้งมารเป็นรูป พระพุทธรูปที่มาจากประเทศลาวเลยนะโยมเนาะซึ่งชุมชนชาวบ้านน้ำจั้นนี่จะเป็น ไทยพวน จึงอพยพมาจากประเทศลาวเชียงขวาง คนสมัยก่อนโน่น200
อืม
กว่าปีนะโยมประมาณนี้นะโยมเนาะเพราะฉะนั้นญาติโยมท่านใดมีความประสงค์ที่จะมาเยี่ยมชม หรืออยากจะมากราบ สักการะอธิษฐานจิตขอพรหลวงพ่อดำศักดิ์สิทธิ์ก็เรียนเชิญเจริญพรโบสถ์นี้จะเปิดให้ญาติโยมเข้ากราบสักการะอธิษฐานจิตขอพรทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์
ท่านเจ้าอาวาสท่านจะเล่าเรื่องความเป็นมาจากที่นี่นะคะ
เนี่ยก็จะเป็นคนโยมก็สามารถถ่ายตรงนี้ได้นะเป็นสัญลักษณ์มีพศ
หลวงพ่อดำอยู่ตรงไหนคะเนี่ยองค์ไหนคะ
นี่หลวงพ่อดำ หลวงพ่อ
อ้าว ทำไมเป็นสีทองล่ะคะ
เพราะว่าตอนแรกผมเป็นองค์ดำแหละพอดีญาติโยมเขามาบูรณะ
อ๋อก็เลยใส่เป็นสีทองอ๋อ
เป็นที่อันเก่าองค์เก่าเป็นสีดำเขามาบูรณะใหม่โดยรู้เท่าไม่ถึงการ บางคนบางท่านนะแต่ไม่ได้ปรึกษาชาวบ้านไม่ปรึกษากรรมการเพราะพระที่เขาเคยมาอยู่ที่นี่ แต่สมัยก่อนนั่นนะเพราะพระเขาที่เป็นเจ้าวาดเก่าท่านไม่ทราบ ว่าเป็นหลวงพ่อดำแล้วท่านก็อยากจะบูรณะด้วยความหวังดีของท่านแต่ท่านก็เอาสีมาปิดเป็นสีทองที่มันต้องเป็นสีดำแต่ว่าท่านโดยรู้เท่าไม่ถึงการจากการสอบถามจากญาติโยมหมดนะศักดิ์สิทธิ์มากใครมาขอบนบานศาลกล่าวอะไรก็ได้ผลหมด
อ๋อ อ๋อค่ะ
จะมีรายชื่อพระครูประหลัดอ่ำเมื่อก่อนมาสร้างไว้เนาะ เมื่อปี 2458 2458 ที่ท่านมาสร้างไว้มีหลักฐานในการที่ท่านก่อสร้างไว้ ปี 2548 2548 ประมาณนี้แล้วก็ด้านนู้นก็จะเป็นคริสตศักราช
ค่ะ ที่เรียกว่าหลวงพ่อดำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีใครมาขอพรอะไรยังไงแบบไหนเลยคะ
เมื่อก่อนจะมีวัตถุมงคลเยอะตรงเนี้ยมันจะมีทั้งของพระทั้งของอะไรที่จากที่บอกเล่าชาวบ้านนะมีทั้งพระไม้ตะเคียนพระอะไรเยอะแยะที่เขามาไว้ในนี้
อ๋อค่ะ
เพื่อที่จะให้ญาติโยมมากราบไหว้สักการะ
อืม
แต่มันก็เปลี่ยนเจ้าวาดมาเรื่อยๆว่างั้นเปลี่ยนเจ้าวาดมีอาตมาอยู่ที่นี่ได้นานกว่าเพื่อน15
ค่ะ
ปีนอกนั้นมาทีละ3 ปี4 ปีบางรูปก็ได้3 เดือนก็ไปเพราะอยู่ได้ไม่นาน อาจจะเป็นเพราะบ้านนี้เป็นเมืองลับแลเก่าเป็นหมู่บ้านลับแลเมื่อก่อนมีแต่ผู้หญิง แต่ว่าง่ายๆก็คือหมู่บ้านแม่ไม้ว่างั้นเมืองลับแล
แล้วที่คนมาเล่าให้ฟังเขาว่ายังไงถึงว่าศักดิ์สิทธิ์คะ
ท่านศักดิ์สิทธิ์ในด้านของพุทธคุณพุทธเมตตาถ้าใครมาขออธิษฐานจิตขอพร
อืม
ได้สมดังปรารถนาทุกรายอย่างเช่น รายล่าสุดเขามาเห็นใต้ฐานอะไรเนี่ยลอตเตอรี่เหรอ 58บางคนได้เป็น100
ลอตเตอรี่อ่ะ
ใบบางคนได้50 ใบ
อ๋อเขามาเล่าให้ฟังเหรอคะ
ที่ เขามาเล่าให้ฟัง
อ๋อช่วงสงกรานต์ค่ะ
ช่วงสงกรานต์คนจะเยอะด้วย
ค่ะ ตรงนี้คืออะไรยังไงแบบไหน
ตรงนี้เนาะ
เหมือนกับข้างหน้าเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็เหมือนกันด้านในนี่เหมือนกัน
แต่ตรงนี้ไหนบอกว่าอะไรที่มันเยอะกว่าคะมีรอยเขี้ยวเสือเหรอ
นี่เนี่ยที่รอยเขี้ยวเสือทั้งหมดนี่
โอ้โห
รอยเขี้ยวเสือทั้งนั้นแต่โดนโยมที่ว่าเขาเคยเมื่อก่อนเขาเปิดนี่ยังเหลือนิดหน่อยนี่ไม่ใช่เนี่ย ยังเหลือนิดหน่อย
อ๋อนี่
ไม่เหลือ
อันนี้เป็นเขี้ยวเสือเหรอคะ
ใช่นี่เป็นเขี้ยวเสือ สมัยก่อน
โอ้
เอามาเพื่อเพิ่มความขลัง
ไม่เอาฟันเสือนั่นน่ะมาใส่ตรงนี้แทน
ใช่ มาใส่ไว้พร้อมกับ เนี่ยเวลาเขาเดินขึ้นไปเอาหินเนี่ยเขาจะเจอซากเสือไม่ใช่ว่าไปฆ่าเอานะ
อ๋อ อ๋อ ให้เข้าใจค่ะเข้าใจใครจะไปกล้าฆ่าเสือเนาะมันจะกัดตายอะ
ครับ นั่นแหละเพราะว่าเขาตายแล้วก็ถึงหมดอายุขัยเขาหรือประมาณเนี่ยเขาไปเจอเขาก็จะเอามาเสียบเพื่อเพิ่มความขลัง
แล้วตอนนี้มันเหมือนกับมีคนรู้แล้วเขาก็ไม่เอาไปใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่
พอเราเดินทางมาถึงที่วัดนะคะ ตอนที่เดินทางมาใหม่ๆเนี่ยคือฝนตกค่อยบ้างแรงบ้างนะคะ เราก็นึกในใจเลย โอ้ยเราจะมาถ่ายรายการที่นี่เราก็ขอเทวดาเจ้าขาที่ดูแลฝนเนี่ยขอหน่อยนะว่าเราจะมาทำรายการที่นี่เพื่อให้คนได้มาดูคลิปนี้จะได้มาทำบุญด้วยกัน ขอด้วยเธอว่างี้ขอให้ฝนหยุดปรากฏว่าสักพักหนึ่งก็ฝนตกแรงอยู่พักหนึ่งนะแล้วก็หยุดเสร็จเรียบร้อยแล้วพอเรามาถึงที่นี่เราก็แหงนหน้าดูท้องฟ้าเราเห็นเป็นรูปพญานาคเป็นรูปเหมือนรูปแปลกๆอ่ะเหมือนพญานาคมาสื่อเราอะไรเนี่ยเราก็เลยเอารูปไปให้คุณสำเริงดูคุณสำเริงเห็นไหมคะที่เราให้ดู
เห็นค่ะเห็นเยอะเลยค่ะ
แล้วพอเราบอกให้คุณสำเริงดูเยอะกว่าตอนนี้ใช่ไหมคะ
เยอะกว่าตอนนี้
แต่ตอนที่เจอเราครั้งแรกที่เรามาถ่ายรายการตอนแรกเนี่ย
พอได้เจอพอมองหน้ากันยังไม่เคยได้คุยกันสักคำเลยก็
มาเจอเกาใช่ไหม
ขนลุก
เรามีบุญสัมพันธ์กันมันถึงได้มาเจอกันวันนี้อีกชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนนี้หรือกรรมการวัดหรือใครก็ตามที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับวัดนี้นะคะเพื่อจะได้มายืนยันให้รู้ว่าที่วัดนี้มีความเป็นมาอย่างไรมีเรื่องราวที่แปลกเราจะเข้าไป กราบท่านนะคะข้างใน เราจะแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับ สุภาพสตรีท่านหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะชื่อนางอนงอ่อนสำอางค่ะ
ชื่อ ค่ะ
เป็นประธานอสม ชุมชน7บ้านน้ำจั้นค่ะ
ตอนนี้นะคะเราได้รู้จักกับสุภาพสตรีท่านนี้แล้วนะคะชื่อคุณสำเริงค่ะตามที่คนมาขอพรหลวงพ่อดำซึ่งเมื่อก่อนนี้จะเป็นสีดำใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีใครบ้างที่ประสบความสำเร็จ ตามที่ได้ยินมานะคะ
มีค่ะ มีคุณยายคนหนึ่งเขามาดูงานที่วัดนี้จัดงานนะคะ ประเพณีกำฟ้า แล้วก็มีสอยดาว แล้วท่านบอกว่า ท่านอยากได้ตู้เย็นเพื่อที่จะเอาถวายวัด พอมากราบขอพร ท่านก็เดินออกไปจับก็ได้จริงๆค่ะ ได้ตู้เย็นเลยค่ะ
โอ้ย ขนลุกเลยเนาะเหลือเชื่อมากเลยนะคะ
ค่ะ
ถือว่าเขามีสัจจะนะคะ
ค่ะ เขาก็ถวายวัดเลยค่ะ
ขอพรปุ๊บได้เลยโอ้โหอนุโมทนาบุญกับคุณยายท่านนี้ด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะคุณสำเริงอยู่ในชุมชนนี้มีคนมาเที่ยวที่นี่เยอะไหมคะ
มีมาเยอะเหมือนกันค่ะ
ในช่วงเวลามีงานใช่ไหมคะ
ค่ะช่วงเวลามีงาน
ผู้ที่อาศัยอยู่ในละแวกใกล้เคียงกับวัดน้ำจั้นแห่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะบอกชื่อนะคะว่าชื่อนามสกุลอะไรคะ
ครับ ผมสวัสดีครับ
คุณผู้ชม
ผมนายณัฐวุฒิบุญพรหมนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็ขออภัยนะครับที่ผม
ค่อยสุภาพ
นั่งแบบนี้เพราะว่าขาไม่ค่อยดี
เราเพิ่งได้ยินสุภาพบุรุษท่านนี้พูดนะคะว่ามีเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อนะคะ เล่าให้ฟังหน่อยนะคะว่าคนที่มาขอพรอยู่ในโบสถ์มหาอุดแห่งนี้กับหลวงพ่อดำขอพรอย่างไรแล้วเป็นอย่างไรบ้างคะ
ส่วนมากแล้วก็เรื่องเจ็บป่วยของลูกหลานคนแก่เขาก็จะมาขอให้ลูกหลานแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ขอให้ลูกหลาน
หายจากอาการเจ็บป่วยแล้วตามที่ได้ยินมาเป็นยังไงคะหายไหมคะ
ก็ที่ไปตกทุกข์ได้ยากก็ดีขึ้น บางคนก็ไปคัดทหารก็ มาขอเหมือนกันนะ มาขอไม่ให้ถูก
โอ้โห แหมตอนนี้ผ่านการเกณฑ์ทหารไปแล้วรอปีหน้า
<laughs> เราหน้า
เราอยากให้ทางคุณเนี่ยขอพรท่านให้ขาพับได้ง่ายๆหายเดินสะดวก แล้วข่าวหน้าถ้าคุณหายแจ้งข่าวมาเราจะได้มาถ่ายอีกว่าคุณหายแล้วนะขอพรให้เราเลยค่ะขอเลยค่ะ
ครับ ผมก็จะขอ มา
ขอเลยค่ะขอเลยค่ะ
ครับ หลวงปู่ดำ ถ้าสุขภาพร่างกายของผมแข็งแรงขาแข้งเดินสะดวก ผมจะได้บอกลูกหลานจะได้ มากราบขอพรกัน แต่สมัยก่อนผมก็ได้ยินเหมือนกันนะ ว่ามาขอพรขออะไรมันก็เรื่องสุขภาพ
ค่ะ
โดยมากจะเป็นเรื่องสุขภาพ
แล้วก็เป็นชาวบ้านของบ้านน้ำจั้นใช่ไหมคะที่มาออกรายการกับเรานะคะ เราก็มาเป็นสักขีพยานนะคะที่สุภาพบุรุษเมื่อกี้ขอพรนะคะว่าจะสำเร็จไหมนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ให้เราได้ฟังนะคะ เราจะพาคุณผู้ชม มาศาลตรงนี้นะคะซึ่งเรายังไม่รู้ว่าความเป็นมาเป็นยังไงนะ
ผมนายคำพันธ์เหมหอม เป็นเจ้าจ้ำของหมู่บ้านนี้
ค่ะ เจ้าจ้ำแปลว่าอะไรคะ
เจ้าจ้ำคือผู้ที่นำพิธีกรรมต่างๆศาลเจ้าปู่บ้านศาลเจ้าปู่บ้านเจ้าย่าเมือง
อ๋อ ที่นี่เรียกว่าอะไรคะศาลนี้เรียก
สมัยก่อนเขาเรียกศาลเจ้าปู่บ้านเจ้าย่าเมือง
อ๋อ
เจ้าปู่
ค่ะ
บานฤทัยเจ้าย่าสมณีนี่เป็นนามสมมุติที่ตั้งขึ้นมาใหม่ สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านน้ำจั้นของเรา มีมาช้านานและตั้งแต่บรรพบุรุษของเราเป็นร้อยๆปีมาแล้วนะครับศาลนี้เมื่อก่อนมันจะเป็นศาลเตี้ยนะครับ
ค่ะ
นี่เรามาสร้างใหม่สร้างขึ้นใหม่ ใครตกทุกข์ได้ยากอะไรต่างๆ ก็จะมาขอพรจากท่านนะครับ
แสดงว่ามาขอพรสองที่
ใช่
ในโบสถ์มหาอุดที่หนึ่งแล้วก็ตรงนี้ด้วยแล้วส่วนใหญ่เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่มาขอพร ส่วนใหญ่ก็
ที่ขอพรแล้ว
จะสมหวังกัน
ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ในไหมบุญนาค
อืมค่ะ
เป็น ไวยาวัจกรที่นี่
อ๋อค่ะ
จะมาขอพรอะไรต่างๆก็ มาขอที่นี่เจ็บป่วย รักษายังไงค่อนข้างดีนะแล้วนั้นได้ข่าวว่าค่อนข้างดีขึ้น
อ๋อ หมายถึงว่าเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยรักษาไม่หาย
อ่า อ่า
มันไม่มีทางเลือกแล้ว
อ่า
ก็เลยมาขอที่นี่
สถานที่หมู่บ้านท่านเนี่ยมีพ่อปู่บ้านศักดิ์สิทธิ์คนภาคอีสานนะเนาะเขาเล่าให้ฟังเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ว่าเหนียวฟันไม่เข้า ฟันตั้งแต่นอกบ้านเข้ามาฟันตัวเองเนี่ย
ค่ะ
พอมาถึงในบ้านฟันเข้าจั่วเลย
อ้าว
จริงไหมแล้วเป็นเด็กเราก็เป็น
ค่ะ มาที่นี่เหรอ
มาถึงในหมด
มาที่นี่ฟันเข้า
พอในเขตหมู่บ้านฟันเข้าเลย
อ๋อแสดงว่า
แล้วมัน
ของทุกอย่างไม่สามารถป้องกันได้ถ้ามาที่นี่
คือ เป็นการใช่ฮะมาที่นี่นะ
ถ้าบ้านเขานี่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อ๋อแต่มาที่นี่ฟันเข้า
ก็
อ๋ออันนี้คือมีคนเล่าให้ฟังใช่ไหมคะอ๋อ
คนเราคนเหนียวคนคงอะเนาะ
ค่ะมา
คนไม่ครับ
อยากจะมาพิสูจน์อะไรใช่ไหมคะค่ะ
ครับครับ
ต้องขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายวิทยวัฒน์น้อยดาครับ เป็นประธานชุมชนของชุมชนนี้หมู่บ้านน้ำจั้นนะครับ
อืมค่ะ
ก็
เราอยากจะถามประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องศาลที่นี่นะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ขออนุญาตเล่านะครับ ประสบการณ์ของตัวเองครับของตัวเองที่ประสบครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนผมเป็นลูกแฝดครับเป็นลูกแฝด
อืมค่ะ
ครับแฝดชายด้วยกัน สมัยก่อนเรียกมาลาเรียครับเป็นมาลาเรียคนน้องนะครับ คนน้องผมก็เสียชีวิตไปตั้งแต่ตอนยังเล็กอยู่ก็เห็นว่าพ่อแม่ก็ต้องมาพึ่งเจ้าปู่ก็มาขอ ผมก็อยู่จนทุกวันนี้ครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ตรง
อ๋อ อ๋อค่ะเพราะว่าถ้าไม่ขอเดี๋ยวไปด้วยเนาะ
ครับ <laughs> ครับ
ยังไม่อยากไปใช่ไหมคะ
สมัยก่อนไข้ป่า
ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรนามสกุลอะไรคะ
นางบุษบาสมดีค่ะ
ค่ะมีประสบการณ์ยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างคะเกี่ยวกับชาวบ้านน่ะ
ได้ยินเขาคุยให้ฟังว่าไฟไหม้ในเหรียญไหม้บ้านในเหรียญสมดีนะคะ
อยู่ในหมู่บ้านนี้ใช่ไหมคะ
แล้ว ไหม้มาแล้ว
ค่ะ
แล้วทีนี้เขาว่าเขาเห็น เงาดำใหญ่
อืม
หลวงปู่เขาไปดับ แล้วบ้านรอบข้างเขาจะ
เดือดร้อนด้วย
เดือดร้อนมันถ้าไม่ดับ มันก็จะไหม้ไปหมดบ้านคุณสำเริงก็จะไหม้หมดมันแบบกระดานมันนั่นแล้วมันร้อนจัดแล้วเขาเห็นเป็นเงาดำหลวงปู่เนี่ยเขาไปดับ
อ๋อ อันนี้คุณสำเริงนี่ก็อยู่ในเหตุการณ์นี้เหมือนกัน
ในเหตุการณ์นั้นนะ
บ้านอยู่ติดกันเลย
บ้านอยู่ติดกันเลยค่ะ
ค่ะแล้วยังไงคะเนี่ย
ก็อีบ้านอีหลังที่ก็อยู่ติดกันเหมือนกัน ติดกันมากเลยกระจกแตกแต่ไฟไม่ถึงเขาจุดธูปบอก
ค่ะ แล้วบ้านเรา ใครเป็นคนจุดธูป
เจ้าของบ้านคนชื่อหวานเนี่ยเป็นคนจุดธูปแล้วแม่ก็จุดธูปบ้านที่อยู่ติดกันแม่เป็นคนจุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ไหม้ไม่ถึงก็ไฟก็จะ
อ๋อ
ไม่แค่หลังเดียว
ขึ้นไปบนตรงอย่างเดียว ขึ้นตรงอย่างเดียวจะไม่ออกรอบข้างเลย ถ้าออกรอบข้างโอ้โหหลายหลังเลยมากเลยใช่แล้วก็มีเงาดำๆดับอยู่
ท่านช่วยไว้เนาะ
ยืนอยู่ในไฟอ่ะมีเงาดำๆอยู่ในนั้นเลย
อันนี้ใครเห็น
คนที่ไปช่วยกันน่ะเห็นกันทั้งนั้นเลย
ของคุณเห็นไหม
เห็นค่ะ
อันนี้ล่ะเห็นไหมคะ
แต่เขาคุยให้ฟัง
อ๋อแต่คุณสำเริงเห็น
บ้านอยู่ติดกันเลยค่ะ
โอ้โห
เป็นเงาดำๆอยู่ ในกองไฟ
นี่เราอยู่ตรงนี้เราขนลุกไปด้วยเลยนะคะเนี่ย
ไฟก็จะขึ้นตรงไม่ออกข้างๆ
เหมือนเหมือนท่านมาฟังพวกเราคุยอ่ะเราเหมือนเราขนลุกเนี่ย
ไปดับให้
ใช่ไปดับไฟให้ไม่ให้ไปบ้านอื่นให้ไหม้บ้านเดียว
อืม ที่นี่มีเรื่องราวแปลกๆเยอะเลยขอบคุณมากนะคะค่ะสวัสดี
ค่ะ
ก็ได้แจ้งบอกบุญญาติโยมในเรื่องของการบูรณะหลังคาอุโบสถหลังใหม่ ซึ่งหลังนี้สร้างมาสำเร็จเสร็จสิ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2517 ซึ่งตอนนี้ก็ชำรุดทรุดโทรมพอสมควร ซึ่งอยู่ด้านบนนู้นก็จะมีส่วนมากจะมีลิงนะโยมเนาะลิงมาหาอาหารมาอะไรก็จะรื้อหลังคาโบสถ์ก็เลยมีการทรุดโทรมเป็นอย่างมาก ซึ่งญาติโยมก็ทุกคนทุกท่านก็เห็นว่า สมควรที่จะบูรณะก็เลยได้
โบสถ์แห่งนี้นะคะ ซึ่งหลังคาชำรุดทรุดโทรมเราอยากจะให้คุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้นะคะ อยากจะมาทำบุญที่นี่ไหม เราขอแค่บาทเดียวเองค่ะ คนไทยทั้งประเทศบาทเดียวเอง สามารถช่วยกันสร้างโบสถ์ได้สำเร็จ เงินของคุณผู้ชมแค่บาทเดียวนะคะ เราขอตรงนี้ ถ้าหากว่าคนที่ชมคลิปนี้นะคะ ต้องการที่จะทำบุญนะคะ เดี๋ยวเราจะแจ้ง เบอร์บัญชีวัดที่นี่นะคะ แล้วก็เบอร์เจ้าอาวาสโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ถ้าหากใครที่โอนเงินมาแล้ว เราต้องขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ สาธุค่ะ
เพราะนั้นก็ขอให้บุญกุศลช่วยนำพา และก็ดลบันดาลให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะก็โยมนะหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยท่านใดที่อนุโมทนาสาธุด้วย หรือร่วมกันสร้างบุญคนละ1 บาท หรือว่า1แชร์ก็ขอให้บุญกุศลเหล่านั้นจงย้อนกลับคืนไปหาญาติโยมสาธุ
สาธุ สาธุ สาธุค่ะ